มาเบิ่งวิธีการเกี่ยวข้าวนาไร่น้อยครับ มาติดตามเบิ่งนำกันครับว่า รถเกี่ยวเพิ่นสิเกี่ยวข้าวลักษณะแบบใดครับ เริ่มแรกเพิ่นเกี่ยวตัดยาวไปเลยครับ คาดว่าสิเกี่ยวไปหามุมฝั่งนั้นพู้นล่ะครับ บาดนี้สิเกี่ยวเป็นเฉียงๆนะครับบัดนี้ เฮ็ดหม้องกลับรถครับ โอ้เป็นเทคนิคของเพิ่นเนาะครับนี่ เกี่ยวเฉียงแล้วก็ มาเกี่ยวเครื่องกลางออกครับ โล่งเลยครับบัดนี้กลับรถได้สบายครับ ตอนนี้ก็กำลังเกี่ยวกลับมาฝั่งนี้ครับบัดนี้ เกี่ยวกลับมาฝั่งเริ่มแรกครับ ถอยมาเกี่ยวเริ่มจากเครื่องกลางไปครับ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ เกี่ยวเลาะเข้าไปหามุม เกี่ยวเลาะเข้าไปหามุมนี้กะ เรียบร้อยแล้วครับ เหลือหน่อยเดียวแล้วครับ เพิ่นก็ใช้เวลาเกี่ยวบ่โดนเด้อครับนี่ เกี่ยวแป๊บเดียวครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ ครบครับ